สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อยเด้อ มื้อนี้พาพี่ปูนามาเลาะตลาด ผู้ดี 3-4 เดือนแล้วเนาะทุกคน บ่ได้มาตลาดดาวเฮือง เพิ่นสิซื้อหยังมาเฮ็ดกินสาว
ซื้อหมู
ว่าสิเฮ็ดพันซี้นหมูเนาะทุกคน พันสามชั้น อันนี้จะเป็นตลาดดาวเฮืองตอนเที่ยงเนาะทุกคน เขาเจ้ากำลังมาเปิดร้าน เพราะว่าตอนเช้าเขาเปิดอยู่เบื้องหั้น บัดตลาดแลงอยู่บ่อนเบื้องนี้ ทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
เอาเลย
พี่ย่างมาทางพี้ มาลงตลาดกับพี่ปูนาค่ะ แม่ค้าเขากำลังลงตลาดแลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้กำลังเที่ยง ซื้อซี้นหมู นี่ร้านประจำ
อ๋อ จนหลง
เอาแบบไหนบ้าง
เอาแบบสามชั้นก็ได้ แซ่บ เฮาสิซื้อซี้นหมูไปเฮ็ดพันข้าวปุ้นนะทุกคน พันซี้นหมู ตลาดแลง ตลาดดาวเฮือง
กำลังมาวัน
ไปซื้อผัก
เห็นมาเมื่อทาง
ขายดีอยู่บ่
ผมกำลัง
ขาวหน่อยเนาะ
อันนี้เป็นไส้ตัน อันนี้ไส้ตันค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ โซ
โซจีบไร่
ตั้งแต่พลังเขาจีบดอยนะ
อยู่ไหนพุ่นนะ
ไปชี้ไปชี้ขาได้
เราไปหาซื้อผักก่อน
เอาเลยอ่ะ
จ้า จ้า
สามสาม
โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ 90 พันเนาะทุกคน ซี้นหมูก็แพงเลยเดี๋ยวนี้ ซื้อผักต่อจ้า สลัด
มาหาผัก มัดหาบ่ น้ำมัน 10 บาท
แล้วก็ซื้อผักอันนี้ สามๆ มัด แล้วก็ผักสูหัวหนึ่ง
คนทั่วมาจากหากัน
โอ้ ผักกระสีดหลาย ผักกะแยงมีแต่งามๆ พี่น้อง
คนมาซอยแล้วก็เป็นงาน
เออ ถั่วปลา บักต้องเนาะทุกคน ยามฤดูกาล ไปย่างไปทางหน้า จักหน่อยก็ยามอันนั้นแล้วบัดนี้ บักแตงดง โอ้ย หน่อไม้ ผักกะหญ้าพี่น้อง ผักแต่งามๆ แต่สะออน มาที่บ้านนะคะ ตัดภาพตัดบ้านนะ ตอนนี้สาวปูนาเพิ่นกำลังล้างผักนะพี่น้อง
มาเด้อจ้า ทานข้าวปุ้นยั่วๆ
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดพันข้าวปุ้นหรือว่าพันซี้นหมูสามชั้นเนาะพี่น้อง
ตัวก็แพง
ช่วงนี้ผักแพงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าฤดูฝนแล้วเด้ ผักก็สิแพงๆ แหน่หน่อยหนึ่ง ผักชี บักถั่ว สลัด แล้วก็ผักหอมป่น ผักชีหอม ผักซู กะหล่ำ แล้วก็อิหยัง ผักอีเลิศ หรือว่าผักนางเลิศจ้ะ เดี๋ยวเฮาล้างผักก่อนพี่น้อง แล้วก็เฮาต้มแจ่ว เฮ็ดแจ่วหวาน เคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะจ้า
แจ่วหวานอะไรสิครับ
ใส่เนื้อหมู กิโลหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวปุ้น เดี๋ยวเฮาสิซอยซี้นก่อนเนาะพี่น้อง ซอยซี้นจ้า จะเป็นซี้นหมูสามชั้น หยิบมีดก่อนจ้า พันซี้นหมูสามชั้นเนาะทุกคน อยู่ไทยเขาเฮ็ดแจ่วกะปิเด้เนาะเนาะ อยู่ไทยเขาสินิยมเฮ็ดแจ่วกะปิ แต่ว่าอยู่ลาวเขาเจ้าบ่มักเฮ็ดแจ่วถั่วดิน หรือว่าแจ่วหวานเนาะพี่น้อง มีดบ่ได้เข้าปานใด
เออ ข้ามเอาแต่บางหน้า
แต่ก็เฮ็ด โอ๊ย ทำไมมีดเราไม่เข้าคะคุณแม่ เพื่อนบ่มีผู้ชายเขาว่า
เที่ยงเลย
โอ้ย มีดบ่เข้าเว้ยโยด ขีดก่อน เขาต้องเวลาเขาต้องเอาสีนเป็นแบบสามสันสิเนาะทุกคนเพราะว่ายังแซ่บ หรือว่าเอาเป็นรวนค่ะ ก็สิประมาณนี้ เฮ็ดซี้นหลาเขาก็เอาเนื้อแบบนี้เนาะทุกคนสามสัน เนื้อสามชั้น ลืมสบายดี สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง มื้อใดจะกลับซะแม่ วันเสาร์พี่ปูนาเพิ่นก็กลับแล้วเนาะทุกคนเพราะว่า เพิ่นมาต่อพาสปอร์ตแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาใหม่ เมื่อขายน้ำคือเก่าจ้า จักหน่อยก็เข้าพรรษาแล้วเนาะทุกคนแห่เทียนเดือนหน้านี่ อยากไปเด้ อ๋อผัก เดี๋ยวสหน่อยสิเบิ่ง ได้ค่าตั้งกล้องมานะ นี่ทุกคน ปลูกผักเฮา ผักหลายแฮง สลัดกะหล่ำแล้วก็สีหอมอิหยัง เดี๋ยวสะน้อยซอยซี้นหมูก่อนเด้อทุกคนเพราะว่ามีดมันบ่อยากเข้าปานใด ตอนนี้เรากำลังเคี่ยวน้ำตาลอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วหวาน สูตรพี่ปูนาติดใจค่ะใส่บักขามเปียกนำบ่
บ่ได้ใส่หน้าเลย
เออเรามีบักนาวเราก็บ่ใส่บักขามเนาะพี่น้อง
นี่ต่างหาก
ถ้าบ่มีบักนาวจะใส่บักขามเปียก มีกระเทียมพริกแล้วก็รากผักชีค่ะ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดแจ่วก่อนเนาะพี่น้อง ตัดไปขั้นตอนขั้นใจ สาวเขาคั่ว
ตัวนี้เขากินแล้วมาซื้อถั่ว แต่ท่านกะ
อ๋อเขาเก็บถั่วลินส่งแต่ว่าอยู่ไทยเขาเฮ็ดแจ่วเขาเฮ็ดเป็นขนมอันนั้นเด้โยดเอิ้นหยังวะ
แม่นถั่ว ถั่วตัด
เออถั่วตัดเนาะพี่น้อง
เพราะถั่วแบบนี้เขาบ่มีขายเขาบ่ได้เฮ็ด
อยู่ไทยน่ะอยู่ไทยบ่มี
เขามี แม่เขามีก็มีแบบบ่ได้แก่
เออ
แบบเอามาแกะเอง
แม่น
เขาบ่ค่อยนิยมกินเขากินแต่ถั่วตัด
เขาเฮ็ดแจ่วบอกแจ่วหวานกินกับพันอิหยังหั้นเนาะเขาเฮ็ดเป็นนิยมเป็นถั่วตัดพี่น้อง แล้วถึงเพื่อเห็ดแจ่วกันพี่น้อง ว้าวทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ แจ่วหวานหรือว่าน้ำจิ้มเฮา แบบนั้นเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นแจ่วหวาน แล้วก็มีข้าวปุ้นเฮา ให้ใส่สตาร์ทไว้สิเลยจ้าบัดสิกินเฮาจั่งสิออกไปเนาะ ทางนี้ก็ ร่วนซี ทาซีนสุกแล้วก็ แล้วเนาะพี่น้อง
ให้เอาไว้กินแจ่วฮ้อน ซื้อหน้ามาโมงเฮ็ดแจ่วฮ้อน
โอ้พักออกไปนอกเลย ไป กินอยู่นอก
มาตาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกิน
เอาไว้เฮ็ดแจ่วฮ้อนจ้ะ ไปกด ผักจ้าผักสดๆ ถ้าจะสีหมูสุกเนาะพี่น้อง คนพาดตัวอย่างเนาะคนพาด มาปรุงรสชาติด้วย ผงนัวซอสหอยน้ำตาลน้ำปลา ผงชูรสค่ะ โอ้ ใส่ได้เสียบหลายเพิ่นมาเพิ่น พันหมูสามสันจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
เฮ้ยเอาไปมี คือตามมาไป
ไปหากินพร้อมกันมานี่ มาเด้อกินข้าวพี่น้องมื้อนี้พันสามสันหรือว่าพันข้าวปุ้นจ้า เด้อแซ่บๆนำกัน นี่พี่น้อง มามากินข้าวนำกัน
เปิดของ
หาได้เนาะ หากินในหู มาเด้อพี่น้อง
เออยังพอ
FC พี่สาว
มาเด้อใส่ FC สาวน้อยทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ
ของแห้งแน่
เปิดอะไรที่พอ
มามาพี่น้องพันข้าวปุ้นซีนสามสัน
เราบ่มาบ่
ยังเราหาอยู่ ก็นั่งดีๆนี่พี่สาวปิ่นมาผีละ เล็กหน่อย อืม
คือว่านั่นนี่พอ
ถึงก็จะเขียว พี่แต่พูใหญ่ๆเนาะพี่เนาะไงเนาะ เรียกตัวใหญ่ๆเด้อจ้า แซ่บ เจียวหวาน บ่มีไปห้ามกินบ่แน่บ่เอาเงินให้เว้ยกูเสียเงินโหโห
เราขอดู
เป็นไรหรอ
ก็อีกมาเป็นพันไม่ใช่อย่าง
มันกินกระบอกเลยโบโบเบีย บ่มักอีหยัง พันข้าวโพด เสียเงินอีกแสนสองแสนโดนๆได้กินเทื่อเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบแซ่บนะ โดนๆกินเทื่อนึงจ้า เป็นสิ่งสามสัตว์ บอกในพี่จะกินเนาะ
มาเด้อ ไก่
พอดีอย่างเงี้ยอยู่
โอ้ยคือหอนเก่านะ
เนี่ย
โอ้ปวดมันจะเนี่ย
มันบอกอย่างง่ายไปได้ผักของตัว แซ่บกันเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องกินน้ำในตีจะมาบัวบัวเลยเนาะ ลดหุ่นเด้อ อนาคตต่อไปตัวอีกกันไปจ้ะ
คนขายมองตัวมาคอย
เจ็บแถวนึงว่าทางงานเป็นไร เลื่อนเอา เดี๋ยวเด้อ
เขาเห็นลงศพ
น่ากลัว
นี่ทักหนาบ้านเขามีคนตาย
สีแบบอันนั้นเนาะ <laughs> พี่น้อง สีวนๆเนี่ยเพราะว่าเขา เห็ดเฟอร์นิเจอร์อยู่ทางขางข้างอ่ะ
อืม
เอาแม่
แต่มันผ่านมันก็จะพอแต่
ลำก็อีตีตีกัน
แล้วแต่งให้ตั้งหาก
ตีกัน
แต่มันก็จะพอ
เด็กลูกแม่เด็ก
มันหายเลย
พวกเอาไป
ตัดผ่ามาตอนนี้เนาะทุกคนหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็เลย
นี่ทุกคน
ซะหน่อยซื้อหอยบ่บ้านนี่4 โลเนาะทุกคนโลหนึ่ง25,000
นี่ห้อย
ปะ เดี๋ยวจึงสิถ่ายอีกคลิปนึงเนาะแต่ถ้าจะสิถ่ายตอนเนาะสิเฮ็ดกินอีกบ่ได้สีแดงๆพุ่นแหละ ปะพี่น้องเอาถ้าลามปิดคลิปแม่อาเนี่ย คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อสิจื้ออยู่บ่
คลิปนี้ สิจบเพ พยงส่ำนี้เด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เฮ็ดจั่งซี้นำ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเบิ่งช่อง
เอื้อยน้อย
เด้อ
โอเคปะทุกคน เดี๋ยวจั่งสิล้างหอยไว้ก่อน มื้อแลงเฮาจั่งเฮ็ดกินเนาะ 4 โลเนาะ ซื้อเมื่อวานนี้พี่น้อง หอยทราย
ขาว